อืม ขณะเขามัน เขาเริ่มมันเขาถือแหวน เขาออกเล็กนะ เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังมานอยู่ตรงนี้กำลังถอดออก ไผว่าอีสานแล้งจูงแขนพาไปเบิ่งพี่น้อง สวนกล้วยต้นกล้วยสวนอ้อยยังเจินเทิน เข้ากันงามเอเล่พี่น้อง มันสิแล้งได้จังได้ผู้ใดก็ซาหรือว่าแต่อีสานแล้ง สรรหามาฝากที่พาพี่น้องมาเบิ่งเขางามๆนะคะ เขียวๆกับบรรยากาศยามมื้อแลงๆพี่น้องหลังเลิกงาน นะคะ สวัสดีนะคะทุกๆท่าน สรรหามาฝากพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศ เข่าท้องไร่ท้องนาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ปีนี้น้ำหลายพี่น้องเข่างาม เข่างามงามน้ำเห็นบ่ ให้โคกๆด้วยนี่พี่น้องก็ยังมีน้ำ ย่างไปเบิ่งให้ข้างล่าง เขียวดีบ่พี่น้อง ตะเวนก็กำลังตกดิน โอ้บ้านนา ฝนฟ้าปีนี้อำนวย ส่วนให้นั่นเป็นข้าวกำนะคะพี่น้อง ข้าวกำ ข้าวกำ ข้าวกำเพิ่นว่าพญาข้าวเนาะ ปลูกไว้ให้เป็นพญาข้าว งามหลายจนเริ่มล่มแล้ว เขาอายุสองเดือนกว่า สองเดือนกว่าน้อยๆพี่น้อง เริ่มสวยแล้ว ถอดเหล็กในแล้วนะคะถือแหวนเรียบร้อย อืม เขาดำวันที่ยี่สิบ ยี่สิบกว่า นะคะพี่น้องนี่เขามันเรามาดูลักษณะเขามัน เขาเริ่มมันเขาถือแหวนเขาออกเหล็กในเพิ่นกระเอิ้น นี่ เป็นเหล็กใน เอ๊ะเห็นชัดบ่ นี่เป็นเหล็กในพี่น้อง แหลมๆขึ้นมานี่ เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังมานอยู่ตรงนี้กำลังถอดออก เดี๋ยวก็สอดนี่ก็จะเป็นรวง เป็นรวง เป็นรวงแล้วก็จะแก่เป็นเม็ดข้าว อายุสองเดือน ดำวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันนี้ก็ สองเดือนกว่าแล้วตัวนี้มัน เห็นบ่พี่น้องข้าวมัน ถอดเหล็กใน พาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศ พูนตะเวนใกล้ตกดินละ บรรยากาศเขียวเขียว น้ำเนี่ยพี่น้องมีน้ำ ปีนี้น้ำ น้ำดี น้ำในสระก็เต็มสระอยู่ ใส่ข้าวเหนียวเบิดเลยปีนี้ เก็บขาด ข้างนี้เก็บขาด น้ำไหลลิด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  มาดูอีกมุมนี้พี่น้อง ตรงนั้นเป็นสระ สระน้ำก็เต็มอยู่นะคะ น้ำก็เต็มอยู่ ให้นี่ก็งาม น้ำก็เต็มคือกันให้โคกๆต้นกระบก กระบกเป็นพุ่มดีมากเลย แต่สิได้เกี่ยวประมาณเดือนพฤศจิกายนเนาะอายุข้าวประมาณ สี่เดือน สี่เดือนตัดหญ้าบ่ทันได้แล้วพี่น้อง ตรงนี้ก็ยังดูรกๆอยู่ ดูรกๆป่าอ้อยยังเจินเทิน ป่ากล้วยก็ยังเธอเลย ป่าเข่าก็ งามเอเล่ คือจังคำโบราณเพิ่นว่า มันสิแรงได้จังได้ หายางเลาะให้เลาะนะพี่น้องยามแรงๆ <laughs> เลาะให้เลาะนะยามแรงๆพี่น้อง พักสายตาพี่น้องพักสายตา เขียวๆ พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ <laughs> ที่ที่มีแต่เราสองคนดุนดุนดุน หลังเลิกงาน อืม หมุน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 ตามหมุนตามพี่น้อง ต้นบักบก <laughs> ฝั่งนั้นก็จะเป็นสวนกล้วยนะคะ สวนกล้วย มองกลับกัน ซ้ำนี่แหละพี่น้องพาพี่น้องมาพักสายตาซื่อๆดอก พักสายตาบ้างนะคะ กลับบ้านแล้ว ตะวันก็จะตกดินแล้วตะวันบ่เห็นแล้วตะเวน ลับขอบฟ้าแล้วไปแล้วพี่น้องตะเวนนั่นไง ตะเวนนี้จากแล้วพี่น้องเฮาก็สิได้จากกันนะคะคลิปนี้ เจอกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ